Mage ตัวน้อยๆที่อยู่ในโลกอันแสนโหดร้าย สู้คนเดียวไม่ได้ งั้นขอไปสองเลยแล้วกัน Assassin เหรอทำอะไรแล้วไม่ได้หรอก เพราะว่าเรามีน้องตุ้มปูอยู่เคียงข้าง stun ไปหนึ่งที แล้วก็ฝากน้องไปช่วยตี ตีเลยลูกแม่ฝากด้วยตบมันแรงๆ เป็นไงล่ะคิวเลนก็คิวเลนเหอะ พี่เห็นหนูด้วยเหรอคะ มาหนึ่งหนึ่งกันหน่อยดีบาสมาไหลเหรอ ได้ skill 2 stun เลย ulti ล็อกไว้แล้วก็เรียกเพื่อนมาลุม Ishar มันเป็น mage ที่ถ้าถูกประชิดตัวแล้วเราก็ยังมีโอกาสรอดได้ เพราะว่าน้องจะช่วย stun ให้เราอะมาพูดถึงความแรงของน้องบ้าง ให้ภาพมันบรรยายเองละกันหมัดเดียวจอด ที่ผ่านมา Ishar มันก็ถูกจัดให้เป็น mage ที่ถูกลืมตัวหนึ่งนะ แต่พอเราเล่นไปเล่นมาเฮ้ย mage ตัวนี้มันก็ครบเครื่องอยู่นะ มีทั้ง CC มี damage แล้วก็ไม่บางด้วย เรียกว่าทุก skill ของ Ishar ทำให้เราเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ ได้ และขอย้ำว่า Ishar จะเก่งถ้าเราเลี้ยงน้องให้มีชีวิตอยู่รอด เพราะน้องเป็นตัวทำ damage แล้วก็ CC แถมยังแทงป้อมได้อีกด้วย มาดูกันว่า Ishar มีบทบาทในทีมยังไงบ้าง Ishar สามารถไปเลนกลางหรือว่าเล่นในตำแหน่งโรมมิ่งก็ได้
เพราะสกิล ulti ของ Ishar มีประโยชน์ใน teamfight
สามารถใช้ ulti เพื่อป้องกันศัตรูหนีขังเอาไว้เลย ถ้าเรามีตำแหน่งยืนที่ดี เราก็จะสามารถ spam skill สั่งน้องให้โจมตีได้เรื่อยๆเลย โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวไปคลุกอยู่ใน fight นั้น เรียกว่าสั่งน้องโจมตีได้สวยๆเลยจ้า ฝากด้วยนะน้อง รับบทตัวเปิด fight ล็อกไว้เลย อีกข้อดีคือ skill หนึ่งของ Ishar มัน cooldown น้อยทำให้เราสามารถ spam skill ได้เรื่อยๆ อย่าให้น้องตาย ถ้าน้องใกล้ตายก็กด skill 2ให้น้องกลับมาที่เรา กลับมาตั้งหลักก่อนแล้วค่อย skill 1ใส่เป้าหมายอีกครั้ง สุดท้ายก็ขอแจก item ที่แคทใช้อยู่นะ เป็นตามนี้เลย